ประวัติศาสตร์เจ็ดอริยเจ้า ครั้งที่สิบ ตอนที่เก้า อาจารย์เฮงเต่งเอียงแบ่งกายสอนศิษย์ นางซุงบ้อหนอโกรธอาจารย์ ข้าโปรดสัตว์ถ่ายทอดสัจจะ มีมีไม่ไม่ยากที่จะกล่าวออกไป แม้บรมธรรมใช่ห่างไกล ไม่จริงใจก็สูญเสียโอกาสงาม เมื่อเบ้ตังเอี๊ยะได้ยินนางชิวเอียนบอกว่านางซุนภรรยากำลังโกรธอยู่ที่หน้าห้องโถง ต้องการให้ตนออกไปเพื่อเจรจา เบ้ตังเอี๊ยะจึงกล่าวกับอาจารย์ว่า สหายธรรมของผมนางซุนไม่ทราบว่ามีเรื่องเอ่อเรื่องเอ่อทุกข์ร้อนอะไรอยู่ ต้องการให้ศิษย์ไปเจรจาด้วย ขอให้อาจารย์นั่งเล่นไปพลางๆก่อน ศิษย์ขอตัวไปประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวเดียว ก็จะกลับมา อาจารย์เฮงเต้งเฮียงยิ้มแล้วกล่าวว่า เธอไปเถอะไปเถอะ เป้ตั้งเฮียงจึงผลักออกจากอาจารย์ตรงออกไปยังห้องโถง และเห็นนางซุงบ้อหนอหน้าแดงกรำกำลังโกรธจัดอยู่ เบ้ตั้งเอียงจึงยิ้มเข้าไปหาแล้วถามซุงบ้อหนอว่าสหายธรรมซุนมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรหรือ หรือว่าพวกเอ่อมีพวกบ่าวรบกวนเธอ เราเป็นเจ้านายเขาใจกว้างสักหน่อย อย่าไปถือสาเอาความเลย นางซุนบ้อหนอตอบว่าศิษย์พี่ไม่รู้อะไร เรายกย่องให้เฮงเต้งเอียงเป็นผู้มีคุณธรรม เป็นผู้ที่มีธรรม หารู้ไม่ว่าไอ้แก่นั่นมันไม่ดี เมื่อคู่นี้มันเข้าไปในห้องนอนฉัน พูดจาที่ไม่ควรฟังมากมาย ทำให้ฉัน เอ่อ ทำให้ข้าโกรธ ธรรมะนี้จะไม่เรียนแล้ว เบ้ตังเอียงจึงเอ่ยปากถามว่า อาจารย์ไปที่ห้องเธอตอนไหน นางซุงบ้อหนอตอบว่า เมื่อกี้นี้ เบ้ตังเอียงกล่าวว่า พูดโกหกแล้ว อาจารย์ไปหาข้าตั้งแต่เช้า จนถึงเดี๋ยวนี้ เพื่อสนทนาธรรมยังไม่ได้ย่างเท้าไปไหน ข้าเองก็อยู่กับอาจารย์ตลอดเวลา ตอนนี้อาจารย์ก็ยังอยู่ที่ห้องข้าอยู่ ตอนที่นางชิวเยียงไปหาก็ยังเห็นอาจารย์ด้วย หากเธอไม่เชื่อก็ลอง เอ่อ ลองถามนางชิวเฮียนดู ยังไม่ทันทีนางซุนบุบหนอก็เอ่ยปาก นางชิวเฮียนก็พูดว่าตอนที่อีฉันไปเชิญนายท่าน อาจารย์เฮงกำลังอธิบายธรรมอยู่กำลังพูดอย่างออกรสออกชาติ อีฉันตามนายท่านมาที่นี่ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่า นางซุนบอหนอได้ฟังแล้วก็ก้มหน้าไม่พูด เบ้ต่างเอียงเกรงว่าอาจารย์จะรอนานจึงรีบกลับไปที่ห้องโดยไม่พูดอะไร กับนางซุงบอหนออีก นางซุงบอหนออึดอัดตั้นใจคิดจะเชิญเบ้ตังเอียงมาเพื่อระบายอารมณ์สักตั้ง กลับกลายเป็นหมดอารมณ์ไม่สบายใจจึงกลับออกไป เวลาผ่านไปอีกราวเดือนหนึ่ง เบ้ตังเอียงไปหาอาจารย์เฮงที่กระท่อมหญ้าแฝด เมื่อเรียนเอ่อ เอ่อเมื่อเรียนถามข้อธรรม อาจารย์ เฮง เอียน ให้นั่งแล้วกล่าวว่า ข้ามีเรื่องจะพูดกับเธอ แล้วก็ถอนหายใจกล่าวว่า อนิจจังผู้บำเพ็ญในโลกนี้ บ้างก็บำเพ็ญแต่งาน บ้างก็บำเพ็ญแต่หน้า บ้างก็บำเพ็ญแต่ปาก ล้วนยังห่างไกลนัก เนื่องจากมูลกำเนิดของธรรมคือความไม่มี ถ้ายังบำเพ็ญโดยทางตาหู ทางหู ทางท้อง หรือทางบูชา วิธีการที่มีความ สมหวัง ล้วนไม่ใช่ธรรม เมื่อสูญเสีย องค์สัจธรรมแล้วก็ไม่อาจเรียกว่าธรรมได้ ภาพลักษณ์ของผู้บำเพ็ญมีหลายรูปแบบที่เล่ากันไม่หมด บ้างก็เอนเอียงไป บ้างก็ฝึกฝน ไม่เป็นจริงจัง บ้างก็ให้ความสำคัญ กับการ ฟุ้งเฟ้อ สงบได้ยาก บ้างก็มีความตั้งใจแต่ไม่มีเรี่ยวแรงเป็นต้น ล้วนแต่เป็นโรค บางคนก็มีโรคหยอกหยอกยานไป บ้างก็มีโรคแบบ เคร่งเครียดไป ต่างก็ไม่เดินสายกลาง ดังนั้น บางก็ได้ยินจุดนี้ แต่ก็ยังกังวลอยู่ในจุดนั้น พอก้าวหน้าไม่ได้คืบแต่ถอยหลังไปตั้งวา จึงยังไม่ได้รับความแยบยล ของมหาธรรม จึงไม่รู้อะไร ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะใจคนยังไม่ดับ ธรรมจิตจึงยังไม่สว่างไสว ที่ใจคนยังไม่ดับนั้น เพราะยังไม่เบื่อหน่ายในอารมณ์ปุถุชน อาทิกล่าวว่าเสื้อผ้าแต่งกายไม่หรูหรา กลัวว่าอาหารการกินไม่สดอร่อย กลัวว่าชื่อเสียงเกียรติยศไม่โด่งดัง กลัวว่าผู้อื่นจะไม่รู้ความสามารถของตน กลัวว่าทรัพย์สินเงินทองไม่ เอ่อไม่มากมาย กลัวว่าที่ดินบ้านช่องไม่ใหญ่โต ทั้งหมดนี้ไม่เห็นความเบื่อหน่าย กลับแต่ มีใจคอยเอ่อคอยแต่แสวงหาความมั่งมีสีสุข บางครั้งก็มีใจคิดอยากสงบสุข บางครั้งก็ถอนหายใจในความทุกข์ยาก บางครั้งก็คิดฟุ้งซ่านสุรุ่ยสุร่าย เต็มไปด้วยความอยากแห่งตน นี่แหละใจละใจคนละที่ไม่ดับนั้น เพราะไม่สามารถเห็นความเบื่อหน่ายในธรรมดาของโลกปุถุชนล้วนมี จิตแท้ สามารถปฏิบัติธรรมจนสำเร็จเป็นรากฐานได้ เป็นเพราะไม่เห็นความเบื่อหน่ายในธรรมดาโลก จึงทำให้ ธรรมจิตไม่สว่างไสว เพราะฉะนั้นธรรมจิตก็คือ ผู้มีความเบื่อหน่าย เมื่อ เบื่อหน่ายในความไม่มี เบื่อหน่ายในความงาม เบื่อหน่ายในความอัปลักษณ์ เบื่อหน่ายในการได้ เบื่อหน่ายในการสูญเสีย เบื่อหน่ายในความพินาศ เบื่อหน่ายในกิตติมศักดิ์ เบื่อหน่ายในการเกิด เบื่อหน่ายในการตาย ให้เบื่อหน่ายไปทุกอย่าง ก็จะเป็นธรรมจิต เอาจิตนี้มาบำเพ็ญธรรมก็จะสำเร็จได้ เอามากำราบมาร มารก็จะมลายสิ้นไป ผู้บำเพ็ญธรรมถ้าไม่ ละใจคนแล้วคงไว้แต่ธรรมจริง ธรรมจิตก็จะสำเร็จได้ยาก ถ้าอยากให้ทุกๆคนเกิดธรรมจิตแล้วสำเร็จมรรคผล กล่าวฝ่ายซุงบ่หนอ หลังจากวันนั้นก็ถูกเบ้ตังเวียงต่อว่าเอาก็เงียบงักไม่เจรจา กลับไปยังห้อง กลับไปยังห้องแล้ว ใจก็ยังไม่หยุด เอ่อ ไม่ยอมหยุด ยังเห็นเป็นความฝันหรือยัง เอ่อ หรือก็ยังไม่ได้ เอ่อ เข้านอน แล้วจะฝันเอาได้อย่าง อะไร ทั้งที่เห็นเขาอย่าง เอ่อ ชัดเจนว่าได้ เข้ามาในห้อง คำพูดก็ยังก้องอยู่ในหู แล้วจะหาว่าอยู่ที่ห้องท่านเศรษฐีได้อย่างไร ทำให้ เอ่อ จับต้นชนปลายไม่ถูก เป็นมา เอ่อ ว่าเป็นมาอย่างไร ขณะที่กำลังคาดเดาสงสัยอยู่ ก็พักเห็น อาจารย์ เฮงเต้งเฮียงแหวกม่านเข้ามา พานหัวเราะแล้วกล่าวว่า มหาธรรมไม่แยกชายไม่แยกหญิง หลีกพ้นจากอินหยางแล้วไม่สำเร็จธรรม นางซุ่งบ้อนหนอยอมให้เขาเข้ามานั่งข้างใน แต่ตัวนางเองถอยออกไปยืนอยู่ที่ขอบประตู แล้วเอ่ยปากถามว่าอาจารย์ไม่นั่งสมาธิที่กระท่อมหญ้าแฝกมาที่ห้องฉันทำไม อาจารย์ ตั้งเฮียงกล่าวว่า เพราะเธอหันหลังให้ แก่เตาสร้างสรรค์ นั่งบำเพ็ญโดดเดี่ยวปานแห้งแล้ง หญิงไม่มีสามีคือหญิงโสด ชายไม่มีภรรยาคือชายโสด ตอนนี้ข้าจะบอกให้เธอรู้ อินหนึ่งหยางหนึ่งขาดไม่ได้ อินหยางคู่กัน ถูกหลักการ ยายเฒ่าเหลือช่วยชักนำ หญิงบ้านทิศตะวันตก ชายทิศตะวันออก ทั้งสองฝ่ายเหมาะสมกันดี เพราะยายเฒ่าเหลือเอ่อยังยืนยันทั้งคู่เหมาะสมรวมหอกัน สองแปรรูปลักษณ์สมสู่กัน ก็เกิดการตั้งครรภ์ขึ้น ฟูมฟักครบสิบเดือน ให้กำเนิดทารกแข็งแรงกว่าใคร เธอทำตามที่ฉันบอก เมื่อถึงวิมานสวรรค์ เห็นท่านเน็กเซียนฮ่องเต้ นางซุนบอหนอได้ฟังความแล้วไม่ตอบคำออกนอกประตูแล้วก็ ผลักบานประตูปิดลงลั่นก่อน ใจหนึ่งก็คิดรักษาคำพูด แต่ก็วิ่งตรงมาหาเบ้เบ้ตั้งเอียง เห็นห้องท่านเศรษฐีปิดประตูอยู่ จึงถามบ่าวเบ้เฮง เบ้เฮงเอ่อบอกว่าท่านเศรษฐีออกไปที่กระท่อมหญ้าแฝก เมื่อนางซุนบอหนอฟังดังนั้นจึงตกจึงตรงไปที่กระท่อมหญ้าแฝก กล่าวฝ่ายเบ้ตั้งเฮียงกำลังนั่งสมาธิสนทนากับอาจารย์ เฮงตั้งเฮียงอยู่ที่กระท่อมหญ้าแฝก อาจารย์กำลังพูด ถึงใจเอ่อ ถึงใจเอ่อต้องเบื่อ ทำจิตต้องเอ่อเห็นจริง ทันใดก็หัวเราะดังลั่น แล้วก็พูดกับตั้งเอียงว่า เธอรีบออกไปมีคนมาหาเธอแล้ว เบ้ตั้งเฮียงได้ยินอาจารย์ว่าดังนั้น คิดว่ามีแขกมาเยือนจึงรีบลาอาจารย์ กำลังออกจากกระท่อมเพื่อกลับมาที่ห้อง ก็เกิดชนกับนางซุงบอหนอเข้า นางซุงบอหนอก็ดึงที่เสื้อของเศรษฐีแล้วกล่าวว่าท่านไปดู เศรษฐีเบ้ตั้งเอียงถามว่าไปดูอะไร ซุงบอหนอไม่ตอบ ท่านอยากเพิ่งถาม ไปดูก็จะเข้าใจเอง เบ้ตั้งเฮียงก็ตามเธอไปจนถึงห้อง ชั้นใน ซุงบอหนอ รีบเปิดสลักกรออก ประตูออกมา แล้วเรียกเบ้ตั้งเฮียงเข้ามาดู เศรษฐีเบ้ตั้งเอียงไม่รู้ต้นเอ่อไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ก็เดินเข้าไปในห้องมองดูรอบๆ เห็นแต่เตียงนอนม่าน อะไรมีต่ออะไรก็เหมือนเดิม ปอกควรก็เหมือนเดิม นอกจากเก้าอี้แล้วก็ไม่เห็นมีอะไร จึงถามนางซุงบอหนอว่า เธอให้ฉันเข้ามาดูอะไรกัน นางซุงบอหนอตอบว่าดูอาจารย์ของของท่าน เศรษฐีเบ้ตั้งเอียงกล่าวว่าอาจารย์อยู่กับกระท่อมหญ้าแฝกกำลังสนทนากับฉัน ฉันอยู่แล้วจะมีอาจารย์อยู่ที่ไหนอีก นางซุนบอหนอไม่เชื่อ จึงเข้าไปข้างในเลิกผ้าเอ่อเปิดผ้าม่าน แต่ทั้งใต้เตียงหลังเตียงค้นหาไปทั่วไม่มีร่องรอย ปากก็บ่นพึมพำว่าแปลกๆ เบ้ตั้งเอียงจึงถามว่ามีอะไรแปลกหรือ คงเป็น เพราะธรรมเธอไม่บริสุทธิ์จึงเกิดมารขึ้น นางซุงบอหนอตอบว่าท่านพี่ พูดไปถึงไหน ปกติฉันไม่คิดฟุ้งซ่านใจสงบมาตลอด จะมีมารอะไรกัน อาจารย์เข้ามาที่ห้องฉันถึงสองครั้ง รูปร่างก็ชัดเจนอยู่กับตา หูก็ได้ยินเสียง คำพูดก็จำได้แม่น จะมีมารอะไรที่ไหน อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องอะไร เธอบอกฉันได้ไหม นางซุนจึงเล่าถึง อาจารย์เข้ามาถึงที่ห้องถึงสองครั้ง แล้วคำพูดต่างๆให้เศรษฐี เบ้ฟังเอียให้เศรษฐีเบ้ตังเอียงฟังจนหมด เมื่อเศรษฐีเบ้ตังเอียงได้ฟังแล้วก็หัวเราะลั่น แล้วกล่าวว่าสหายทำซุง เธอฉลาดมาตลอด แต่สับสนเข้าแล้ว คราวนี้เธอหลงแล้ว นางซุนมอนอตอบว่า ฉันจะหลงอะไรกัน เบ้ตังเอียงกล่าวว่า ผู้ฝึกฝนธรรม ต้องใจว่างไม่มีอารมณ์ ต้องไม่ละอายที่กล้าจะถาม เดินก้าวหนึ่งก็เดินก้าวหน้า ก้าวหน้า เดินสูงก้าวหนึ่ง ก็ขึ้นก้าวหนึ่ง สะสมทีละเล็กทีละน้อยเป็นนิ้วนิ้ว สะสมทีละนิ้วเป็นฟุต สะสมทีละฟุต จนเป็นวา จากสิบเป็นพัน จากพันเป็นหมื่น ความยับยนของธรรมไม่อาจคำนวณได้ ดังนั้นจึงกล่าวว่า ธรรมยับยนไม่มีสิ้นสุด ตอนนี้เธอ ได้บารมีเพียงเล็กนิดเดียวหนึ่ง ก็หยุดทำอยู่ได้แค่นั้น แต่ละวันเอาแต่เฝ้าอยู่ในห้อง ใจท้อถอยนั่งอย่างแห้งแล้ง ไม่เข้าใจหลักของอินหยาง ไม่รู้จักกลไกของเอ่อสร้างสรรค์ และก็ไม่ ไปขอคำแนะนำจากอาจารย์ มัวแต่สงสัยอยู่ความต่างเอ่อความแตกต่างระหว่างชายกับหญิง ทำให้เกิดความคิดเห็นของตัวเอง อาจารย์เห็นเธอนั่งแห้งแล้งอยู่แบบนี้ ไม่มีทางถึงทำได้ คิดที่จะมาชี้แนะเธอด้วยตนเอง ก็แต่คอยละเอ่อ มัวแต่ระแวดระวัง ดังนั้นจิตความ จิตแห่งหยางจึงปรากฏออกมาแบ่งกายมาโปรด อาจารย์ได้สอนฉันว่าหนึ่งหยางหนึ่งอินคือธรรม หากใจเอ่อหากไกลจากอินหยางไม่อาจบรรลุธรรม อินหยางนี้คือไฟแห่งหยางและน้ำแห่ง อิน หาใช่ชายหญิงแต่งงานกัน เป็นการบำบัดโลกของอินและหยางนี่คือหลักการความแยบยลน่าเสียดายเธอไม่เข้าใจ มันเป็นวาจาที่ช่างอัศจรรย์ หากแต่เธอไม่รู้ หยางโดดเดี่ยวก็ไม่เจริญ เพราะหยางเป็นธาตุไฟ เมื่อไฟแรงก็แห้งแล้ง ไม่สามารถสำเร็จเป็นโอรสได้ อินโดดเดี่ยวก็ไม่ก่อเกิด เพราะอินเป็นธาตุน้ำ น้ำมากก็เอ่อท่วม ไม่สามารถสำเร็จเป็นโอรสได้เช่นกัน อินและหยางที่โดดเดี่ยวนี้คือไฟและน้ำไม่สามารถผลักกันได้ ทั้งนี้และทั้งนั้นผู้บำเพ็ญธรรมต้องมีไฟและน้ำผสมกัน อินหยางถ่ายเทจึงเอ่อถึงกันจึงเกิดโอรสที่เธอหันหลังให้กับเตาแห่งสร้างสรรค์เป็นการบอกถึงการไม่เข้าใจของเธอเกี่ยวกับหลักของอินหยางที่แท้จริงที่ว่าชายโสดหญิงโสด ก็คืออินโดดเดี่ยวไม่เจริญหยางโดดเดี่ยวก็ไม่ก่อเกิดดังนั้นเธอก็เอ่อเธอควรจะเข้าใจว่าผู้บำเพ็ญธรรมไม่อาจปราศจากอินหยางเพราะอินหยาง นี้คือการเกิดโอรสที่ยับยนยายเท่าเหลืองก็คือใจจริง ใจจริงผ่านทะลุอินหยางได้เหมือนถือกาน้ำเตือนให้ดื่มความดีแท้ใจจริงเป็นธาตุดินดินเป็นสีเหลืองดังนั้นจึงเรียกว่าเอ่อเรียกขานว่ายายเฒ่า บ้านหญิงตะวันตก เป็นหญิงทองธาตุทอง เจริญทางทิศตะวันตกจึงเรียกบ้านทิศตะวันตก บ้านชายทิศตะวันออกคือไม้ ไม้เจริญทางทิศตะวันออกจึงเรียกบ้าน ทิศตะวันออกสองรูปลักษณ์ แปดสองหนึ่งช่างแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกตำลึงเท่ากับหนึ่งช่างมาตรา น้ำหนักจีนทองไม่ใช่ลูก ของไม้จึงไม่ขัดแย้งกันไม้ไม่ใช่ลูกของทองจึงไม่ก่อเกิด เป็นเพราะการสร้างสรรค์ของอินหยาง ธาตุทั้งห้าและหลักแห่งการก่อเกิดและการขจัด ขออภัยครับและการขัดแย้งกันผู้บำเพ็ญต้องมีใจ แทงทะลุอย่างเช่นเมื่อ สองบ้านเหมาะสมกันทำให้ทองกับไม้ได้พบปะกันทั้งสองไม่มีช่องว่างเมื่อสามีภรรยาที่ดีกันร่วมหอกันก็คือเรือนโอรสทำให้ทองกับไม้คืนสู่เรือน โอรสทองคือสังขารไม้คือวิญญาณเมื่อสังขารกับวิญญาณประชุมกันเป็นหนึ่งต่างรักใคร่ไม่แยกจากกัน และอาลัยต่อกันวิญญาณไม่ผลักจากสังขารสังขารก็ผลักจากวิญญาณ เหมือนเอ่อประหนึ่งสามีภรรยาทั้งสองเหมาะสมกัน ปรอทหนักแปดตำลึงตะกั่วก็หนักแปดตำลึงเมื่อผสมกันก็กลายเป็นโอรสก็เหมือนกับเอ่อเหมือนถึงวิญญาณสังขารที่ เอ่อพึ่งพิงกันเหมือนอสุจิกับไข่ก็จะเกิดตั้งครรภ์สิบเดือนนั้น เอาความหมายว่า สิบคือความกลมสมบูรณ์ การฟูฟักก็คือไฟที่เหมาะสม อสุจิผสมไข่ หมายถึงไฟที่เหมาะสมต่อการเอ่อเคี่ยวโอรส เมื่อเอ่อพอดีคือความกลมสมบูรณ์หมายถึงบารมีสมบูรณ์เด็กทารกก็ เกิดขึ้นเด็กทารกก็คือ ปราดแท้ที่กายเป็นจิตเจ้า จิตเจ้านี้จะออกทางกระหม่อม แล้วก็ขึ้นสู่บัลลังก์ทองเป็นอริยะเจ้า จากนี้มิใช่เป็นเจ้าเป็นเซียนหรอกเหรอ เมื่อตังเอียงกล่าวจบนางซุนบุบหนอก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ อยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้นโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมตอนที่เก้าก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนก็พี่ๆทุกท่านให้อภัยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ